ประเพณี POY SANG LONG เป็นงานบวชลูกแก้วเพื่อทำการบรรพชาเป็นสามเณรในพุทธศาสนา โดยประเพณีนี้พบได้มากในจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยเฉพาะในอำเภอเมือง อำเภอขุนยวม และอำเภอปายอ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ชาวไทยใหญ่สืบเชื้อสายและสืบทอดประเพณีนี้มายาวนาน มีหลักฐานบ่งชี้ว่ามีมาตั้งแต่สมัยก่อตั้งเมืองแม่ฮ่องสอน และได้จัดอย่างยิ่งใหญ่ทุกปี อย่างไรก็ตาม ประเพณีนี้ต้องหยุดชะงักไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งส่งผลกระทบไปทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยในปี พุทธศักราช 2482 2488 แต่ในปี พุทธศักราช 2525 ที่เป็นปีเฉลิมฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบ 200 ปี ได้มีการฟื้นฟูประเพณีนี้ขึ้นใหม่ จนกลายเป็นที่นิยมและขยายไปยังจังหวัดใกล้เคียงอย่างเชียงใหม่และเชียงราย ประเพณี POY SANG LONG มีตำนานหลากหลายเล่าขาน หนึ่งในตำนานกล่าวว่าเมื่อครั้งพุทธกาล พระพุทธเจ้าเสด็จกลับจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีเทพสี่องค์ที่ต้องการเห็นมนุษย์จึงลงมายังโลกและร่วมแต่งกายงดงาม ฟ้อนรำกับมนุษย์ อีกตำนานหนึ่งกล่าวถึงการบวชลูกแก้วที่เปรียบเสมือนการจำลองช่วงชีวิตของเจ้าชายสิทธัตถะก่อนการออกบวช พิธีบวชลูกแก้วใช้เวลาประมาณ 3 วัน เริ่มจากการปลงผม อาบน้ำ เจิมน้ำหอม และแต่งกายด้วยเครื่องประดับงดงาม จากนั้นจะมีการแห่ไปตามถนนต่างๆในชุมชน มีดนตรีไทยใหญ่สร้างบรรยากาศสนุกสนาน ในวันสุดท้ายจะเป็นการบรรพชา ลูกแก้วจะเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเป็นผ้ากาสาวพัสตร์สีเหลือง กลายเป็นสามเณรอย่างสมบูรณ์ ประเพณีนี้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนาและความสามัคคีของชุมชน เป็นงานที่มีคุณค่าและควรสืบทอดให้คงอยู่ตลอดไป